สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการโหลดบาร์โค้ดหรือ QR Code ของการไฟฟ้า กรณีที่เราทำบิลของการไฟฟ้าหายนะครับ ซึ่งเมื่อโหลดได้แล้วเราก็มาสแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กดไปที่แอปของการไฟฟ้านะครับ ใส่รหัสผ่านที่เราทำการใส่ไว้นะครับ พอแอปเปิดขึ้นมานะครับ ให้ดูที่มุมบนด้านขวานะครับ จะมีรูป QR code และ Barcode นะครับ ให้ทำการเปิดมาแล้วก็ทำการบันทึก กดบันทึกเก็บไว้เป็นไฟล์ภาพนะครับ Barcode และ QR code นะครับ ก็จะเก็บไว้เป็นไฟล์ภาพนะครับ ซึ่งเมื่อเราต้องการใช้แอปธนาคารเพื่อสแกนจ่ายนะครับ เราก็สามารถเปิดแอปธนาคารแล้วก็กดสแกนจ่ายได้เลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เราง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปหาค้นหาตัวบิลค่าไฟฟ้านะครับ ก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ